ฟังธรรมวันนี้เป็นวันพระเดือนสิเวขึ้นแปดค่ำใกล้จะออกพรรษาภาวณาแล้วความจริงนะเข้าพรรษาหรือออกพรรษาเนี่ยก็เป็นได้เพียงสมมุติสำหรับวันคืนปีเดือนก็ของเก่านั่นแหละ แว่าตามระเบียบของทางพระท่านว่าอยู่การผลหน้าฝนมาไปไหนลำบากตั้งแต่ครัง้งพุทธเจ้านั้นไม่มีรถไม่มีเครื่องบินเหมือนอย่างสมัยนี้จะไปไหนก็มีแต่เดินไปท่านผู้มีฤทธิ์ท่านก็หาอไปเท่านั้นแหะ ผู้ไม่มีรถก็มีต่เดินเศรษฐีก็นั่งรถมา้านั่งรถเทียมด้วยมา้าเท่านั้นแหละไปอ่ะอเพราะฉะนั้นอาการที่เราได้เกิดมาในชาตินี้กระนับว่าเป็นลาภอย่างหนึ่งที่เราได้รับความสุขจากธรรมชาติ ทั้งหลายที่มนุษย์เราปรับปรุงขึ้นมาใช้สอยถนนทนทางอะไรก็สะดวกสบายก็เพราะเหตุว่าวิทยาศาสตร์มันเจริญเครื่องทุนแรงมันมากอัะอน,นั้นทำถนนทางอะไรมันก็ทำได้อย่างรวดเร็วอย่างนี้ยานพาานะก็มีเยอะแยะ ที่บุคคลผู้มีสตังคแล้วก็ได้อาศัยขับขี่ไปสู่ทิศต่างๆที่ประสงค์จะไปแต่คนส่วนมากนะเมื่อได้รับความสะดวกสบายอย่างนี้แล้วก็มักจะลืมตัวไปติดอยู่ในความสุขพอประมาณเท่านั้นเองนะส่วนมาก ไม่ได้คิดถึงว่าความสุขพอประมาณเหล่านี้เราจะได้รับไปถึงไหนกันออย่างนี้ถ้าเราพูดทวนกระแสจ,จิตเข้ามาภายในนี้แล้วมาดำริตรีตองดูก็จงรู้ได้เลยว่าความสุขเหล่านี้เป็นของไม่แน่นอนจริงๆอย่างนี้เส้นอย่างว่า อา้าวอยู่ดีดีบางทีก็เกิดสงครามขึ้นมาลบพุ่งกันแล้วก็บบ้านแตกสลายขาดอา้าวอะไรอะไรก็ชิบหายไปหมดนั่นแหละหมายถึงความสุขชั่วคราวมันมันย่อยยับไปแล้วอืมมันเนี้ยบางทีอยู่ดีดีเกิดไฟไหม้บ้านขึ้นมาอา่าอะไรอะไรก็มดเหนือหมดตัวมีอยู่ทมไป เมื่อไม่ถูกใครแล้วก็คนนั้นก็ไม่ค่อยรู้สึกเมื่อมันถูกเข้ามาแล้วนะั่นน่ะมันถึงได้รู้สึกอย่างรุนแรงนะเรื่องความวิปัสสติต่างๆหมดเนี้ยมีทีก็น้ำท่วมอย่างขนาดใหญ่พาดพาเอบวันเรือนพังพินาศทิพไหเอัวควายสัตว์เรื่องทั้งหลายจมน้ำตายหมดนี้มีอยู่เกือบให้ว่ามีอยู่ทุกป,ปี อีกนอกจากประเทศไทยประเทศอื่นบางประเทศยิ่งประสบกับภัยเหล่านี้อย่างร้ายแรงมากทีเดียวน,นเพราะฉะนั้นจึงว่าโลกอันนี้นะ่ะมันมีทั้งคุณมีทั้งโทษไม่ใช่มีแต่คุณอย่างเดียวแล้วก็ไม่ใช่มีแต่โทษอย่างเดียวมีทั้งคุณทั้งโทษเลยทีเดียว <c oughs> สำหรับผู้มีปัญญาแล้ว ก็จะไม่หลงติดอยู่ในความสุขพรอประมาณเหล่านี้โดยมาคิดเห็นว่าการที่ตนได้รับความสุขอยู่ในโลกอันนี้เนี่ยมันก็เป็นผลบุญที่เราได้ทำมาใ่ชาติก่อนมันติดตามมาส่งผลให้อันนี้ถ้าหาว่าในชาตินี้เราไม่ทำบุญสืบต่อหากว่าบุญเก่านี่หมดลง ไปโลกหน้าก็หาความสุขไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสุขโขปุญญาสาอุจเยโยการสั่งสมบุญนําการสั่งสมบุญนํามาซึ่งความสุขดังนี้ตามพุทธภาษิตนี่สแสดงว่าคนเราจะมีความสุขได้ในขั้นใดก็ด,กดีอาศัยบุญกุศลแท้ๆบางคนก็ลืมบุญอย่างว่านั่นแหละ บางคนก็ไม่เชื่อบุญซ้ําเลยบุญแต่งอัฐภาพร่างกายนี้ให้มาครอบค้วนบริบูรณ์แล้วอบางคนเข้าใจผิดว่ามันเกิดตามธรรมชาติของมันรูปร่างกายอันนี้นะไม่ใช่บุญทำกาแต่งอะไรนี่บางคนก็เห็นไปนี่ก็มีผู้ที่เห็นเช่นนี้แล้วมันก็ไม่ทําบุญเลยเพราะมันไม่เชื่อว่าบุญนั้นจะมาแต่งอัฐภาพร่างกายนี้ให้ เป็นอย่างนั้นผู้มีความเห็นเช่นนั้นก็แสดงว่าไม่เชื่อไม่เชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการสั่งสมบุญเท่านั้นจะนำมาซึ่งความสุขนี่นะทีนี้ถ้าตีความหมายออกไปให้ชัดๆคำว่าการสั่งสมบุญนี่ก็คือการสั่งสมความดีนั่น การทำความดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเอานั่นก็ยังไม่ชัดมานน่ก็ต้องตีความหมายไปอีกทำความดีนั้นทำอย่างไรบ้างจึงจะเกิดเป็นบุญกุศลขึ้น<ม>เราทำความดีนี่หมายถึงว่าเราทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นนั่นแหละเมื่อเราทำสิ่งใดลงไปแล้วมันให้เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่น อันนั้นแนะท่านเรียกว่าทำความดีอ่าบนี้การทำความดีที่ให้เป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นนั่นก็ยังมีส่วนจำแนแกแจกออกไปอีกทีหนึง่งการทำความดีก็หมายความว่าการที่เราให้สิ่งของแก่บุคคลที่ควรให้อย่างนี้แหละหรือว่าเราให้ที่อยู่แก่บุคคลที่ควรให้นี่ หรือว่าเราให้ยุกยาแก่บุคคลที่ควรให้อย่างนี้นะหรือให้ผ้านุ่งผ้าหม่หมอืมมนี่บันนี้พระบรมศาสดาทรงตรัสว่าพระสงฆ์สาวกของพระพุทธภาคเก้านี่ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีเนื้อนาบุญอื่นยิ่งไปกว่าเนี่ยการให้นี่ ก็หมายความว่าการให้แก่ท่านผู้มีกุศลคุณงามความดีสูงส่งอยู่ในตนหรือว่าท่านผู้บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสตัณหาทั้งหลายนั่นนะการให้อย่างนั้นเนี่ยท่านว่ามีผลมากการให้แก่บุคคลทั่วๆไปหมายเอาบุคคลที่ยังมีกิเลสตัณหาอยู่เนี่ย เช่นคนทุกคนจนคนอนาถาอะไรพวกนี้น่ะ,ะมันก็มีผลน้อยเพราะเหตุว่าคนเหล่านั้นไม่มีคุณสมบัติอะไรเลยอุปมาเหมือนอย่างที่ดินที่ไม่มีรสชาติบุคคลไปปลูกพืชอะไรลงไปก็ไม่งามนะถึงแม้มันจะเกิดขึ้นมันก็ไม่งอกงามเพราะว่าดินนั้นมันจืดมันไม่มีรสมีชาตินั่นแหละเทียบ ได้กับบคุคคลผู้ให้ทานแก่บคุคคลผู้ไม่มีบุญหรือมีบุญน้อยดังกล่าวมานั่นแหละมันก็มีผลน้อยเหมือนกับปลูกพืชลงในดินที่ไม่มีรถมีชาติการที่บุคคลได้ให้ทานแก่ท่านผู้ทรงศีลทรงธรรมผู้มีบุญมากผู้ทำอาสวะกิเลสให้ หมดไปสิ้นไปได้อันนั้นท่านว่ามีผลมากาดังนั้นที่พระศาสดาทรงสรรเสริญคุณแห่งพระสงฆ์เพเป็นเนื้อนาบุญของโลกอันประเสริฐในที่นี้ก็หมายเอาพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงแต่งตั้งวันยัดไว้ โดยเคร่งคัดปฏิบัติทางจิตใจ,จเจริญสมถะวิปัสนาเพื่อละราคะโทสะโมหะมานาทิฏธิต่างตให้น้อยเบาวางออกไปจากจิตใจจนกลัวมันจะหมดสิน้นอย่างนีท้ท่านจึงเรียกว่าพระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติดีเรียกว่าปฏิบัติเพื่อละกกิเลสบาปธรรม ให้หมดไปสิ้นไปจากกิจใจเนี่ยคำว่าปฏิบัติด,ดีนนะ <c oughs> พระสงฆ์เหล่านี้พระศาสดาทรงเปรียบเหมือนกับเนื้อนาที่ดี <c oughs> เนื้อนาเนื้อสวนที่ดีที่มีรสชาติเ <c oughs> มือ่อบุคคลต้องการบุญถวายทานในพระสงฆ์ดังกล่าวนี้ก็จะมีผลมากมีอนิสงส์มาก พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงเครื่องอุปมาประมาเปรียบเทียบเหล่านี้อยู่สวรรค์ชั้นดาวดิงตอนที่เสด็จขึ้นไปแสดงพระพิธรรมโปรดพุทธมารดานั้น <c oughs> นาทั้งหลายมีญาเป็นโทษหมูสัตว์นี้มีราคะโทสะโมหะเป็นโทษ เพราะฉะนั้นทานที่ให้แก่ท่านผู้สิ้นอาสวะกิเลสจึงมีผลมากดันงนี้เนี่ยเพราะฉะนั้น่ะจงพากันพิจารณาเอานี่หมายความว่า <c oughs> เมื่อเราจะบริรจาคทานวัตถุสิ่งของอันใดก็ให้ยกขึ้นจบศีรษะ แล้วอธิษฐานว่าออการให้การบริจาคจากทานครั้งนี้ข้าพเจ้าขอ,อ,อถวายบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ผู้ประเสริฐในโลกออนั่นนะด้วยอำนาจแห่งผลบุญนี่ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกภัยในวัตะสงสารนี้นี่ขอให้พากันนึกคิดอธิษฐานจิตถึง พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐในโลกนั้นแสดงว่าทานที่เราให้ในี่เราอุทิศต,ต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงสาวุกของพระคุยพระภูมิภาคเจ้าที่ท่านสรงพระคุณอันประเสริฐนั้นแต่มีสมมุติส่งเป็นผู้รับแทนนี่ให้พึ่งพากันเข้าใจ เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วก็จะเป็นเหตุให้เราได้รับผลมากตามสมมาทังควรทานการให้การบริจาคนี้นอกจากการให้ทานวัตถุสิ่งของไปแล้วเราก็ให้อภัยทานอีกด้วยคำว่าให้อภัยทานนั่นหมายความว่า ใครมาล่วงเกินเราด้วยกายวาจาต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีเราให้อภัยไปเลยเราไม่ถือโกรธถือเกลียดแม,ม้ว่าเขาจะนินทานับหลังก็ตามเมื่อมีใครมาเล่าให้ฟังแล้วเราก็ให้อภัยเขาไปไม่ต้องไปคิดแก้แค้นกันหรือว่าเขาจะมาแสดงกิริยาหยาบคายต่างๆต่อหน้าต่อตาของเราเอง แล้วก็ไม่เอาเรื่องไม่ตอบโต้ในทางที่ไม่ดีพูดไง่ายๆว่าเขาพูดไม่ดีมาต่อเราเราพูดดีต่อเอานี่เป็นคำสอนของพระเจ้าพระเจ้าทรงสอนอย่างนี้เขาแสดงอาการโกรธต่อเราเราไม่แสดงอาการโกรธตอบเราจเจริญเมตตาจิตนุ่ตอบเอา เวรมันถึงไม่มีถ้าหาว่าเขาโกรธมาเราก็โกรธต่อไปเนี่ยมันก็เป็นเวรกันแลไแบบนี้นะเวรมันก็ผูกพันกันไปขึ้นชื่อว่าเมื่อบุคคลมีเวรแล้วนั้นหาความสุขไม่ได้จะไปเกิดในภพไหนชาติไหนก็ต้องประกอบไปด้วยเวรเป็นอย่างนั้น ดังนั้นนะทุกคนขอให้พากันกลัวต่อกรรมต่อเวรไว้ให้ได้อย่าอย่าไปยอมสร้างกรรมสร้างเวรให้เกิดขึ้นมีขึ้นในตนแม้น้อยหนึ่งก็อย่าไปสร้างมันเรื่องกรรมเวรน,นี่นะให้อธิษฐานในใจว่าอย่างนี้เพราะว่าบุคคลผู้มีกรรมมีเวรน,นี่นะมันเป็นทุกข์อยู่ในโลกอันนี้นะดังที่เราจะ เห็นได้กับบุคคลบางคน,นะที่มีเวรตามมาสนองมีแต่ความวิบัติไม่มีความเจริญรุ่งเรืองไปได้พไไดอเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปได้หนอหนึ่งเอาความวิบัติมาถึงแล้วอย่างนี้แหละ <c oughs> ทั้งนี้ก็เพราะกรรมเวรแต่หนหลังนั่นแหละมันตามมาสนองเอา บางคนอยู่ดีๆเนี่ยทรมาหากินตามปกติธรรมดาอาบางทีก็ไปขัดผลประโยชน์กับใครต่อใครบ้างเข้าฝ่ายหนึ่งเกิดพยาบาทวางแผนฆ่าให้ตายลงไปหมู่นี้นะมันร่วนตั้งแต่เป็นเวรแต่หนหลังทั้งนั้นแหละตามมาสนองเอา คนเราไม่ใช่ว่าจะไปฆ่ากันได้ไง่ายๆถ้าไม่มีกรรมมีเวรมาบันดาลน,นะเพราะคนเรานี่มันก็มีบุญกุศลติดตามมารักษาบุญกุศลมาแต่งตาหูจมูกกลีนกายอวัยวะน้อยใหญ่ทั้งหลายให้บุญกุศลที่เราทำมาต่ชาติก่อนนู่นนะเมื่อมันมาแต่งอวัยวะต่างๆนี้ให้แล้วมันก็ยังรักษาไม่ให้ตายก่อนอ รักษาชีวิตนี่ให้ยืนยาวนานมาตามกำลังของบุญที่บุคคลก็ทำไว้ผู้ใดได้ทำบุญกุศลไว้น้อยอมันให้ผลมาหมดเขตก็มาแล้วชีวิตนี่ก็ตั้งอยู่ไม่ได้ก็ต้องตายผู้ใดได้สั่งสมบุญกุศลมาแต่ชาติก่อนน้ำมากอย่างนี้บุญกุศลนั้นมันก็ตามรักษาชีวิตนี่ให้มีอายุยืนยาวนานไป จนตลอดถึงอายุไขของยุคหนึ่งนึงอายุไขของในยุคนี้ของคนในยุคนี้มันก็มีอยู่เจ็ดสิบห้าปีเท่านั้นเองเนี่ยแต่ถ้าผู้ใดอยู่เลยนั่นไปก็เรียกว่าสังขารร่างกายก็สุดโทรมไปแล้วใช้งานอะไรก็ไม่ค่อยได้ดอกมันเป็นไปตามยุคตามสมัยมันแต่สมัยครั้งพุทธเจ้านั่นคนมีอายุยืนร้อยปีเป็นอายุไข แต่ว่าผู้ที่มีชีวิตยอยู่เลยร้อยปีไปก็มีถึงร้อยยี่สิบปีร้อยสี่สิบปีนั่นก็มีแต่ครั้งพระเจ้านะแม้ในยุคปัจจุบันนี้ก็มีคนมีอายุยืนถึงร้อยปีหรือว่าร้อยกว่าปีนี้ก็มีอยู่แต่แล้วมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเท่าไหร่หรอก <c oughs> มันก็อยู่รอวันเวลาไปเท่านั้นเองเนี่ยเราจะทำคุณงามความดีอะไรได้ เราจะสั่งสมบุญกุศลอะไรให้มากได้ก็ในระหว่างที่อายุอยู่ในระหว่างนับตั้งแต่ยี่สิบปีขึ้นไปจนถึงเจ็ดสิบห้าปีนี่แะนี่แนี่ระยะนี้หรือว่าหกสิบกว่าปีนี้ผู้สุขภาพดีก็อาจจะไปถึงเจ็ดสิบห้าปี นั่นก็ยังทำกุศลคุณงามความดีอะไรได้อยู่ <c oughs> อันนี้ให้พากันเข้าใจที่เรามีชีวิตอยู่มาได้เพราะอาศัยบุญเก่าที่เราทำมาแต่ก่อนแท้ๆอาศัยแต่ชาติก่อนนั้นได้ให้เข้าน้ำโพชนะอาหารเป็นทานบุญกุศลอันนี้มาตกแต่งให้มีร่างกายสมบูรณ์ม่ให้สุกพร้อม <c oughs> การที่เรามีอายุยืนยาวนานมาไม่ค่อยมีโรคภัยเบียดเบียนอันนี้อันนี้สงสินแต่ชาติก่อนได้รักษาศีลห้าไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้เป็นทุกข์ทรมานหรือให้ล้มให้ตายนั่นแหละเมื่อบุคคลเป็นผู้รักษาศีลไม่ทำบาปแล้วอย่างนี้นะมันก็ไม่มีบาปอะไรติดตามมาตัดรอนชีวิตนี่ให้ตายแต่ยังหนุ่มยังแน่นอ่า นั่นแหละผู้มีอายุยืนไปจนถึงอายุไขเนี่ยแสดงว่าไม่มีกรรมเวนแต่ผลหลังตามมาสนองเอาไอา้ผู้ที่อยู่ไปไม่ถึงอายุไขเนี่ยแสดงว่ามีกรรมชั่วเวรชั่วแต่ที่ตนได้ทำอาตเชิก,ก่อนนั้นมันตามมาตัดรอนเอาให้ตายไปเสียก่อนที่จะถึงอายุไข อันนี้ให้พากันสังเกตดูนั่นแหละคนเรามันถึงได้มีอายุยิ่งหย่อนตัวกันไม่เสมอกันก็เพราะว่าต่างคนต่างทำกรรมดีกรรมชั่วมาไม่เท่าเทียมกันเลยบันนี้กล่าวถึงสรุปใจความแล้วว่าพระบรมศาสดาทรงมีพระประสงค์ให้พุทธบริษัทนั้นเพียนละบาป ออกจากกายวาจาใจของตนให้มันหมดสิ้นไปเลยอย่าให้มันติดตามสนองไปในชาติหน้าต่อไปและทรงพระประสงค์ให้พุทธบริษัทนั้นสั่งสมบุญกุศลให้เกิดให้มีขึ้นในตนโดยความไม่ประมาทตลอดชีวิตของตนแล้วก็ทรงมีพระประสงค์ให้เพียรพยายามชำระจิตของตนให้ ผองใสสะอาดปราศจากกิเลสปาประธรรมกรรมันชั่วช้าลามกต่างๆอย่าให้มันหมักดองอยู่ในจิตใจนั้นต่อไปอันนี้เป็นพระประสงค์ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่มาตัดสู้ในโลกนี้ <c oughs> เพราะฉะนั้นแหละเมื่อได้สดับตรับฟังกันแล้วขอได้พากันตั้งอกตั้งใจ ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านี่การทำบุญกุศลไม่ใช่ว่าได้บุญตั้งแต่เพียงให้วัตถุสิ่งของเป็นทานเท่านั้นเนี้ยเรากราบเราไหว้เราสักการะบ,บูชาพระพุทธธรรมประสงค์ด้วยกายวาจาใจอันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลอันนี้เนะเรานั่งสมาธิภาวนาสำรวมจิตใจให้แน่วแน่ลงไป แม่จะไม่ได้นานก็ตามอะขอให้ทำใจให้มันสงบลงได้อย่าให้ใจมันไปยึดถือเรื่อง,งต่างๆภายนอกไว้ให้มันสงบลงอยู่ภายในนี้อยู่ชั่วระยะหนึ่งก็นับว่าได้บุญได้กุศลไม่ใช่น้อยแต่ถ้าหากว่าทำใจให้สงบไปได้ในนานเท่าไรยิ่งได้บุญหลายอันนี้เราไม่ได้ เสียเงินเสียทองแม่แต่บาทเดียวเลยแต่เราก็ได้บุญมากๆผู้ใดขยันหมั่นเพียรไม่เกียจคร้านแล้วก็ย่อมได้ประสบบุญกุศลมากมายอันนี้แหละคำว่าสั่งสมบุญกุศลน,นะ,อ,ะอย่าไปหมายเพียงแค่ว่าให้วัตถุสิ่งของเป็นทานเท่านั้นจึงเรียกว่าสั่งสมบุญถ้าไม่มีสิ่งของอะไรจะให้ทานแล้วถือว่าตนไม่ได้ทำบุญคนส่วนมากมักจะเห็นไปอย่างนั้นเนี่ย แท้ที่จริงแล้วเราประพฤติดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนี่นะเราได้บุญอยู่ทุกเวลาไปเลยเราทำดีพูดดีไปนะเ,เราทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นดังกลับมานั่นแหละแล้วการพูดการจาของเราก็พูดแต่ในความจริงเรื่องไม่จริงไม่เอามาพูดไม่เจตนาพูดเท็จเจตนาพูดแต่คำจริง ไม่พูดสอเสียดยุยงให้ใครแตกเ่าสามคัคคีกันพูดแต่คำสมานมตรีจิตต่อกันแลกกันเช่นอย่างเห็นเพื่อนฝูงทะเลาะวิวาทกันอย่างนี้เราก็ไม่เข้าข้างใครเราพยายามไปไกลเกีย่ยปรับความเข้าใจให้เขาฟองดองสามคัคคีกันแทนที่เราจะไปถือหางข้างหนึ่งเลียกเบียดชังอีกข้างหนึ่งอย่างนี้เราไม่ถูกต้องเรียกว่าไม่เป็นธรรมอ่าเป็นอย่างนั้น เราต้องทำใจเป็นกลางไปยำ่ำเกลียก์ความให้เขาฟองรองสามคัคคีกันให้ได้นี่วาจาอย่างนี้มันรู้จแต่เป็นบุญกุศลนะั่นแหละผู้ใดใช้ให้มันเกิดเป็นประโยชน์ขึ้นมาแล้วคำหยาบโลนต่างๆนานามเนี่อย่าเอามาใช้กันเลยด่าพ่อร่อแม่ดา่าโคตด่าวงอะไรกันหมูเนี่ย ให้พูดตั้งแต่วาจานิมนวลอ่อนหวานต่อกันและกันก็อย่างว่านั่นแหละการนี้มันจะใช้วาจาอ่อนหวานนิมนวลต่อกันและกันได้อย่างนี้ก็เพราะว่ามันมาจากใจนู่นการที่บุคคลมาฝึกใจให้สงบให้ตั้งมั่นลงไปต่อบุญต่อคุณอย่าให้มันไปตั้งมั่นอยู่ในกิเลส อย่างนี้นะการพูดจาปราศัยมันก็จึงอ่อนหวานอ่อนโยนได้ถ้าปล่อยให้ความโลภความโกรธพวบงมจิตใจอยู่เช่นนี้นะมันจะพูดอ่อนโยนไม่ได้เลยนั่นแหละเพราะกิเลสนั่นแหละพายพูดคำหยาบเมื่อมันโกรธขึ้นมาในใจแล้วมันกล่าววาจาอะไรออกไปมันก็หยาบโลนทั้งนั้นหละต้องสังเกตดูอย่างนั้น <c oughs> เวลาในใจไม่โกรธเนี่ยพูดดีคนเรานะ่ะ นิ่มนวลอ่อ,อนหวานทีเมื่อเวลาความโกรธครอบงำจิตใจเข้ามาแล้วเอาแล้วพูดอะไรออกไปไม่น่าฟังเลยเสียบแทงผู้อื่นให้เจ็บอกเจ็บใจนี่มูมนี้แหละเพราะนั้นจึงว่าการทำความดีนี่นะมันไม่ใช่แต่เพียงจะให้ทานเท่านั้นให้วัตถุสิ่งของเป็นทานเท่านั้นเราให้อภัยทานไม่ถือสาหาความ ต่อกันและกันดังกล่าวมานั่นแหละอันนั้นก็เป็นทานอันสูงอืเพราะฉะนั้นพึ่งพากันชำระจิตใจของตนให้เบาวางจากกิเลสบาปธรรมทั้งหลายดังกล่าวมานั่นก็จะได้ประสบความสุขความเจริญดังแสดงมาขอยุดติลงเพียงเท่านี้